เดี๋ยวมาเก็บกาแฟโรบัสต้ากันนะคะ ตอนนี้ก็สุกเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เป็นของที่บ้านเพื่อนนะคะ เพื่อนไม่ทาน แต่เราชอบมาเก็บค่ะ ต้องเอาไปตากแดดแล้วก็เอาไปคั่วนะคะ แบบนี้ แต่เราไม่มีเครื่องบดอะค่ะ แต่ก็เก็บไปแล้วก็คั่วไว้ เดี๋ยวเผื่อวันหนึ่งมีเครื่องบด ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ชิมแล้วหวานเจี๊ยบค่ะ แต่ว่าจะเป็นเปลือกๆนะคะ แล้วก็เม็ดเขาก็อยู่ข้างใน อันนี้ก็จะสุกเยอะแล้วค่ะ จะสุกไม่เสมอกันนะคะ นึกถึงตอนไปเวียดนามค่ะ ที่ไป เอ่อ สถานที่ที่ผลิตกาแฟขี้ชะมดนะคะ เขาก็จะเลี้ยงชะมดอยู่ในกรงอะค่ะ แล้วก็จะให้ชะมดกินแต่กาแฟอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วชะมดเขาก็ถ่ายออกมา แล้วก็เป็นกาแฟขี้ชะมด เราก็ไปนั่งดู แล้วก็เขาก็จะดริปให้ชงให้กินนะคะ ถามว่าอร่อยไหม ไม่อร่อยอะค่ะ เหมือนเขาสร้างสตอรี่ให้ดูมีคุณค่า แต่จริงๆแล้วคือการทำร้ายสัตว์ ทารุณกรรมสัตว์นะคะ ไม่น่าสนับสนุนเลยค่ะ สงสารเขาด้วยชะมดเนี่ย ตัวแบบผอมแล้วเขาไม่มีความสุขต้องขังอยู่ในกรงอะค่ะ เดี๋ยวก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ คือถ้าเก็บหมดเนี่ยคงไม่ไหวค่ะ เพราะว่ามีหลายต้นนะคะ เพื่อนเขาก็ไม่ทาน เนี่ยค่ะ เต็มเลย ไม่รู้ว่าเม็ดแก่ๆเนี่ยเขาไปเพาะได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็จะตัดกิ่งไปไปชำนะคะ ขอเพื่อนไว้แล้ว เพื่อนก็ให้ค่ะ ปีนี้ออกเยอะมากค่ะ เมื่อหลายปีก่อนมานี่ยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะคะ นี่แบบเยอะจนกิ่งห้อยลงมาเลยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็น เอ่อ ที่มันเขียวๆอยู่นะคะ เราก็เก็บอันบนๆก่อน เพื่อนนี่เป็นรุ่นพี่นะคะ น่ารักมาก แกชอบปลูกผักปลูกต้นไม้ แกมีผลไม้แปลกๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แกทำน้ำหมัก ปุ๋ยหมัก ดินหมัก ทุกอย่างแกทำเองหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ กาแฟที่ยังแก่อยู่นะคะ ยังใช้ไม่ได้ ยังเขียวอยู่ค่ะ นี่ค่ะ รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนสวยนะคะ ที่บ้านจะมีอาราบิก้าค่ะ เนี่ยเก็บมาแล้วเนี่ยมาถึงบ้านแล้วก็มาใส่ถ้วย และนี่คือเม็ดของเขานะคะ ข้างๆนี่คือกิ่งที่จะเอามาปักชำค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า คงต้องเอาไปตากก่อนเนาะ ให้มันแห้งๆผึ่งลม แล้วก็ถึงเอาไปคั่วนะ อันนี้ก็คือแก่จัดคาต้นเลยค่ะ ไม่รู้แบบนี้เอาไปเพาะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะลองดูค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนเม็ดกาแฟที่เห็นในทีวีเลย บี้มาเม็ดกระเด็นเลยค่ะ อันนี้หวานนะ เปลือกเขาจะหวาน ไม่คิดเลยว่าเปลือกที่ห่อหุ้มเขาจะหวาน แต่ข้างในจะมีความขมและหอม ทำให้คนทั้งโลกหลงรักกาแฟ